สวยเดี๋ยวนี้ดีต่อใจ เมื่อมีอายุ 25 ปีขึ้นไปทำไมผิวถึงแห้งง่ายขึ้น ยังส่งผลให้ผิวขาดความชุ่มชื้น และสูญเสียความยืดหยุ่นของผิว คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สาเหตุหลักที่ทำให้ผิวแห้งง่ายเมื่ออายุ 25 ปีขึ้นไป การทำงานของต่อมไขมันลดลง การผลิตคอลลาเจนอีลาสตินก็ลดลงค่ะ การผลัดเซลล์ผิวช้าลง ไขมันใต้ผิวบางลง และยังไม่รวมถึงปัจจัยอื่นๆ ต้องรีบดูแลผิวด้วยเนอริช ไฮยาซีช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นเรียบเนียนอิ่มน้ำกระจ่างใสค่ะ เป็นซีรั่มที่ซึมเข้าผิวได้ง่ายมาก ทาลงไปให้ทั่วใบหน้าเช้าเย็นเลยนะคะ Sleeping Mask เป็นครีมมาสก์หน้าสมุนไพรค่ะ ช่วยฟื้นบำรุงผิวอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของผิว คือผิวนุ่มชุ่มชื้นและดูขาวกระจ่างใส มีจำหน่ายพร้อมบริการฟรีที่ศูนย์หมอมวลชน